โดยในภาคเช้าพระสุชาติ สุจิตโต เป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรเครือวัลย์ สแวกเกอร์ กัลยาณมิตรวิทย์ วัฒนอาภรณ์ชัย เป็นประธาน ในการนี้พระอาจารย์ก็ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา จากนั้นจึงเป็นพิธีถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรแพงศรี ราธิจิต กัลยาณมิตรศรีพร พรทิพย์สวัสดิ์ เป็นประธาน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดาริน สิริทูล กัลยาณมิตรบรุ๊คลิน อาเรลี่ ทลาเทนซี่ เป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์ชัยมงคลคาถา ส่วนประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา และแจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโก จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ